อธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะ ก็ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาบ้านเรานะคะ ติดตามสถานการณ์โรคไข้เลือดออกระบาดหลังจากที่เกิดภาวะอุทกภัยค่ะ ที่บริเวณศาลาอเนกประสงค์ลานต้นโพบ้านบางดานหมู่ที่หนึ่งตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองสงขลานายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขอธิบดีกรมควบคุมโรคได้เดินทางมาพบปะเครือข่ายสุขภาพด้านการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกนะคะของตำบลเขารูปช้างซึ่งประกอบไปด้วยแกนนำชุมชนค่ะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านประชาชนในพื้นที่โดยมีดอกเตอร์นายแพทย์สุวิทย์ธรรมปาโลผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบสองพร้อมด้วยนายประสงค์บริรักษ์นายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างเนี่ยนะคะก็มาร่วมให้การต้อนรับค่ะสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างพลังในการปฏิบัติงานแล้วก็รับฟังปัญหาการดำเนินการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกมีการมอบอุปกรณ์การสำรวจลูกน้ำยุงลายไว้ใช้ในพื้นที่ด้วยนะคะรวมทั้งมีการเยี่ยมเยียนประชาชนในหมู่บ้านด้วยค่ะกำชับประชาชนให้ช่วยกันกำจัดลูกน้ำยุงลายบริเวณบ้านตามที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงอาสาสมัครสาธารณสุขเนี่ยได้แนะนำแบบง่ายๆด้วยค่ะโดยอธิบดีกรมควบคุมโรคได้กล่าวเน้นย้ำกับประชาชนว่าให้ดูแลตนเองค่ะรวมไปถึงดูแลสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมในบ้านรอบบ้านวัดโรงเรียนรวมไปถึงนำหลักสามเก็บนะคะมีเก็บน้ำค่ะเก็บขยะแล้วก็เก็บบ้านเพื่อเป็นการป้องกันโรคที่เกิดจากยุงอย่างเช่นโรคไข้เลือดออกโรคไข้ปวดข้อยุงลายแล้วก็โรคติดเชื้อไวรัสซิก้าด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยดำเนินการต่อเนื่องทุกๆสัปดาห์ค่ะหลังจากภาวะน้ำลดแล้วเนี่ยนะคะนอกจากจะมีกองขยะมีน้ำขังแล้วก็ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายด้วยก็เลยต้องดำเนินการแบบนี้ล่ะค่ะ ทั้งนี้ท่านยังบอกอีกนะคะว่าหากประชาชนมีอาการไข้สูงปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดศีรษะรุนแรงค่ะบางรายเนี่ยมีอาการคลื่นไส้อาเจียนด้วยให้รีบไปพบแพทย์ทันทีแล้วก็ไม่ควรที่จะซื้อยามารับประทานเองนะคะโดยเฉพาะยาลดไข้กลุ่มแอสไพรินนะคะหากมีข้อสงสัยค่ะประชาชนสามารถสายด่วนไปที่กรมควบคุมโรคได้หนึ่งสี่สองสองสำหรับสถานการณ์ไข้เลือดออกในจังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ค่ะจังหวัดสงขลามีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม รายซึ่งจำนวนเนี่ยสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะถึง สี่เท่าเลยทีเดียวสูงสุด
ค่ะ
สาม อันดับแรกหาดใหญ่ค่ะอำเภอหาดใหญ่เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสาม รายนะคะเสียชีวิต หนึ่ง รายค่ะรองลงมาเนี่ยนะคะอำเภอเมืองค่ะพบผู้ป่วยเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบหก รายแล้วก็อำเภอสะเดาอันดับสามนะคะพบผู้ป่วย หกสิบเก้า รายค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะคะสำหรับยอดการเป็นโรคไข้เลือดออก
ค่ะ อ่านี่เพิ่งต้นปีนะเดี๋ยวต้องดูว่ารณรงค์กันไปตั้งแต่ต้นปีเนี่ยผลจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ น่ะ